คุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่แม่สิตางศุ์ บัวทองนะคะที่ล่าสุดก็ได้เดินทางเข้าพบตำรวจรับทราบข้อหาหมิ่นประมาทค่ะพร้อมกับเตรียมฟ้องแม่แท้ๆของลูกบุญธรรมในข้อหาเดียวกันด้วยค่ะ จากกรณีนักแสดงชื่อดังแม่สิตางศุ์ บัวทองไปออกรายการหนึ่งแล้วก็เล่าว่าคุณตีนะคะบุตรบุญธรรมวัย ยี่สิบสี่ ปีถูกแม่แท้ๆทำร้ายร่างกายตั้งแต่เด็กจนเป็นเหตุให้นางวันนาแม่แท้ๆของบุตรบุญธรรมเขาแจ้งความดำเนินคดีกับแม่สิตางศุ์ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาล่าสุดแม่สิตางศุ์พร้อมกับลูกบุญธรรมน้องตีน้อยนะคะแล้วก็ทนายความจึงเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสน.หลักสองพร้อมทั้งเปิดใจกับสื่อมวลชนค่ะโดยแม่สิตางศุ์เผยว่ารู้สึกตกใจมากไม่คิดว่าจะตกเป็นผู้ต้องหาได้แต่ก็ยังยืนยันว่าจะยังคงให้การอุปถัมภ์ดูแลตีน้อยต่อไปถึงแม้ว่านางวันนาแม่แท้ๆจะได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูตีน้อยแล้วก็ตาม ขณะที่ตีน้อยนะคะก็ยืนยันว่าเรื่องที่ถูกแม่แท้ๆทำร้ายร่างกายตั้งแต่เด็กนั้นเป็นเรื่องจริงไม่ได้กุขึ้นมาค่ะตัวเขาเนี่ยก็อยากหลุดพ้นจากสภาพคนพิการขอใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปด้วยตนเองไม่ใช่ถูกควบคุมสั่งการจากใครอีกด้านทนายเกรียงศักดิ์พินทุสรศรีนะคะก็เปิดเผยว่าเบื้องต้นแม่สิตางศุ์รับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกับปฏิเสธแล้วก็จะแจ้งความกลับในข้อหาเดียวกันกับคู่กรณีโดยขั้นตอนหลังจากนี้นะคะคาดว่าต้องไปไกล่เกลี่ยกันในชั้นศาลส่วนการรับบุตรบุญธรรมจะเตรียมการเอกสารแล้วก็ยื่นเรื่องอย่างเป็นทางการอีกครั้งซึ่งขณะนี้ตีน้อยได้ไปยื่นถอนบัตรคนพิการแล้วค่ะแล้วก็สามารถตัดสินใจในการเป็นบุตรบุญธรรมได้ด้วยตัวเองเพราะว่าบรรลุนิติภาวะแล้วไปฟังเสียงแม่สิตางศุ์กันค่ะ
ฉันโดนเขาชี้หน้าด่า ฉันจะฟ้องตรงนั้นด้วยฉันต้องไปขอโทษเรื่องอะไรฉันยังไม่รู้เรื่องเหรออันนี้ฉันให้ที่บ้านดูแลมีน้องชายมีพี่สาวอีกคนเกษียณก็ป้าแมวคือเขาคอยดูแลตีน้อยเพราะเคสนี้เรายังขอตรวจสอบก่อน เรารับช่วยเหลือไงคำพูดที่ว่าของเงินมากไปที่บอกน่าเกลียดคือตีน้อยเล่านิดหน่อยแม่ไม่ฟังแล้วไง แต่สามีอยู่ด้วยน้องชายที่บ้านอยู่เป็นครอบครัวค่ะไม่ได้ดอกเด็กปัญญาอ่อนแต่ในกรณีติดกรณีแม่แม่ไม่รู้ว่าทำผิดอะไรตรงไหนเพราะแม่เล่าข่าวที่พวกเธอพูดพวกเธอตัดต่อคลิปแบบตื่นเต้นเกินเขาประจานฉันว่านี่เหรอคนดีของสังคมฉัน บอกทุกคนด้วยนะคะฉันไม่ใช่คนดีของสังคมฉันเป็นคนชั่วเป็นกระเทยสกปรก ไม่ต้องมานับถือฉันฉันจะได้ไม่ต้องโดนปีละเรื่องสองเรื่องแบบนี้ แต่ฉันเมื่อก่อนยินดีจะจ่าย